ครูอยากจะบอกว่าตอนนี้นะมีทุนการศึกษาเหลืออยู่หนึ่งที่
หนูขอค่ะหนูขอค่ะด้วยค่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน 2ต้องมีฐานะยากจน และ 3พฤติกรรมต้องดี
ใครจะขอทุนแบบที่ครูบอกว่างวันนี้ใครอยากขอทุนบ้าง
ถ้าสมมติเราโกหกครูว่าเราจน เราก็จะได้ทุนใช่ไหม คิดออกแล้ว
ทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยหมี
ก็เล่นเกมอยู่นะสิ
อ๋อ แล้วเธอไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไปดิ
งั้นไปก่อนแล้วปะ
ไม่อ่ะกูไปก่อนเลย
แน่ใจนะ ไปก็ได้
แพรเดี๋ยวเลิกเรียนเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันไหม
ไปบัวไปปะเฮ้ยไปด้วยดิกำลังอยากกินไอติมอยู่พอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วค่อยไปกันเนาะ
ไป
ตอนนี้ไปเรียนก่อน
อ่ะ โอเค วันนี้ครูมีเรื่องจะมาประกาศ
เรื่องอะไรอะคะ เรื่องที่ครูจะไม่สอนเหรอคะ จริงเหรอจริงเหรอคะ
เอ๊ อย่าคิดว่าครูไม่ได้ยินนะ
สรุปหน้าโดยครูด่า
เดี๋ยวโดนบ้าง <coughs> ครูอยากจะบอกว่าตอนนี้นะมีทุนการศึกษาเหลืออยู่หนึ่งที่
หนูขอค่ะหนูขอค่ะด้วยค่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนแต่คนที่จะได้ทุนการศึกษาไม่ใช่ใครก็ได้นะ หนึ่งเลย ต้องเป็นคนเรียนดี สองต้องมีฐานะยากจน และสามพฤติกรรมต้องดี
โอ้ ผมไม่มีสักข้อเลยครับครู
พูดอีกก็ถูกอีกเธอแหละควรแจกทุนให้เพื่อนแหมดูสิใส่สร้อยเส้นใหญ่ขนาดนี้
จริงหนิให้ตังค์200 300ก็ได้เนาะ
เรื่องดีอ่ะ โอ๊ย เสี่ยหมีมันไม่ให้หรอกมันเป็นคนรวยที่ขี้งกอะ
โอเคโอเค ถ้าใครสนใจอ่ะ ก็ถ่ายรูปตัวเองรูปบ้านกับครอบครัวมาให้ครูด้วยนะบอกรายละเอียดมาให้ครบเลยโอเค
โอเคค่ะ
อ่ะโอเค และอย่าลืมมากรอกใบสมัครกับครูด้วยนะ
โอเค
บอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
ดีมาก
บาย
กลับบ้านแล้ว
เออนี่พวกแก ใครจะขอทุนแบบที่ครูบอกว่างวันนี้ใครอยากขอทุนบ้าง แต่ว่าฉันไม่เอาอ่ะฉันเรียนไม่ค่อยเก่งครูน่าจะไม่ให้อ่ะ
ฉันก็เรียนเก่งนะแต่ว่าขี้เกียจอะ
แล้วเธอพีท
ไม่เอาอ่ะแล้วก็ลอยอยู่ว่า จะแกล้งขอทุนดีไหมแบบขอเล่นๆอ่ะแกล้งบอกครูว่าจน
ไม่ได้ดิ แล้วงี้คนที่เขาลำบากจริงๆอ่ะ
เออใช่เธอก็ไปแย่งสิทธิ์คนอื่นสิพีท
เราล้อเล่นเราไม่เอาหรอก
แหมถ้าทำจริงขึ้นมาเดี๋ยวฉันฟ้องครูเลยว่าแกมีตังค์
เป็นไปได้นะลูด
คอยดู
งั้น ถ้าสมมติเราโกหกครูว่าเราจน เราก็จะได้ทุนใช่ไหม คิดออกแล้ว
ใครวะ
โทรศัพท์ไอโฟนเลยเหรอวะ
ขอทุนทำไมวะ แล้วขอทุนทำไมวะ
อ้าวพีท
อะไรหรอ
มีอะไรอ่ะเห็นมายืนอยู่แถวนี้
ก็เดินผ่านมาเฉยๆแหละ
งั้นดีเลย ไปห้องกันดีกว่า
จริงปะ
เพราะว่าพีทอะ
กับ
อุ้ยนินทาดังไปหรือเปล่า
เฮ้ยฟังด้วยดิ
อะไร
อุ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อคุยเรื่อง ทุน ทุนว่าใครจะไปดี
ใช่ใช่
ไม่จริงเมื่อกี้เธอนินทาพีทอยู่
อะไรนินทาพีทอะไร
นินทาบอกว่าพีทอ่ะอาจจะเรียนเก่งอยู่
ไม่บอก
แต่ว่ารวยไง
ไม่ได้รวยไม่ใช่
ก็บอกว่าพูดถึงพีทเรื่องนี้
นี่ ทุกคน อยู่ในทาฉันก่อนเถอะ ฉันมีเรื่องจะเมาให้ฟังแซ่บกว่าเรื่องนินทาฉันอีก
เฮ้ย เล่ามา
คือเรื่องเป็นงี้ โทรศัพท์ไอโฟนเลยเหรอวะ ขอทุน
ไม่
เชื่อพวกเธอก็ไปพิสูจน์ดิ
แล้วจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ
เอาว่าไปงั้นพวกเราไปหาบัวกัน
เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวหนูค่อยอธิบายหนูต้องการภาพไปส่งครูก่อนนะคะแม่ไปเร็วๆๆแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะแม่ แม่ทำหน้าเศร้าหน่อย แม่ไม่เอามันแบ๊วเกินแบบหน้าเศร้า แม่ไม่เอาอ่ะมันดูเหมือนเซลฟี่ เอางี้ดีกว่าเราตรงนี้นะเดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องมาก่อน โอเคนะคะแม่ เดี๋ยว จับเวลาก่อนทำหน้าเศร้าๆนะคะ1 2 3อีกรูปนึงนะแต่มองกล้องแล้วก็หน้าเศร้านะคะแม่โอเคไหม อันสุดท้ายนะคะแม่ ได้แล้วขอบคุณค่ะแม่
อ้าวเดี๋ยวมาช่วยแม่เก็บก่อน
ครูคะสวัสดีค่ะหนูมาขอแบบฟอร์มเพื่อที่จะมากรอกขอทุนนะคะ
อ๋อโอเคได้ <coughs> อันนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครูคะหนูมาขอแบบฟอร์มค่ะ
ไม่น่าจะทันแล้วแหละบัวเขาเอาไปแล้ว
อ้าวคุณคะงั้นก็หนูก็หมดสิทธิ์ขอทุนเหรอคะ
ใช่จ้ะเขาแค่คนเดียว โถ ไม่ต้องเอาหรอกบ้านเธอรวย
คุณรู้ได้ไงคะ
ครูรู้จักแม่เธอไม่ต้องมาเนียน
เดี๋ยวได้นะคะ
อ่ะทุกคน ครูมีเรื่องจะบอก คนที่จะได้ทุนการศึกษาอีกคนนึงนะคะก็คือ
ใครคะครู
ใครเหรอครับ
แน่เลยผมแน่เลย
โอ้ยไม่ใช่
ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นคนที่ได้ก็คือยายบัวตบมือเพื่อนด้วยจ้า
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณมากนะ
ได้ตังค์แล้วอ่ะอย่าลืมเลี้ยงด้วยนะ
อ่ะ อย่าตังค์ไปเลี้ยงเพื่อนทุนการศึกษา ไม่ใช่ทุนเลี้ยงเพื่อน
ครูก็หูดีจัง
อ่ะโอเคงั้นยายบัวเดี๋ยวตามครูไปห้องแนะแนวเลยนะ
ได้ค่ะ ฉันไปแล้วนะเธอ
บัวมันได้ทุนได้ยังไงอ่ะบัวไม่มีตังค์นี่หว่า
ก็ไม่ได้ทุนนี่
ได้ข่าวว่าเธอก็เคยไปบ้านบัวไม่ใช่หรอ
ก็เคยนะแต่มันนานแล้วอ่ะจำไม่ได้ละ
บัว เราขอไปบ้านเธอได้ปะ
บ้านฉันเหรออย่าไปเลยบ้านเราไม่มีอะไรหรอก
นะเราอยากไปอ่ะ
อย่าไปเลยบ้านเราไม่มีอะไรน่าดูหรอก
นะบัวนะ
ไม่มีนะจริงๆ
นะบัวนะนะบัว
บอกว่าไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปไง
แบบนี้ต้องโกหกแน่เลย เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าบัวไม่ได้จน
ฉันว่าน่าจะจริง แต่ปัญหาก็คือบัวจะไปตัดสิทธิ์คนที่ยากจนทำไมอะ ใช่ไหม
แล้วคนที่จนจริงๆอ่ะเขาก็จะไม่ได้ทุนละสิ
เออก็ใช่
เอาทุกคน
ไง ไปดีกว่า
มีเกิดอะไรขึ้นมีไปก่อน
เขาไม่ค่อยชอบคุยกับคนโกหกมั้ง
โกหกเหรอ หรือว่า ทุกคนจะรู้เรื่องนั้นแล้ววะ
แพรเดี๋ยวเรื่องเรียนสิเอ๊ะ บัวไปไหม
เรา
ไปบัวไปเริ่ม
โอเคโอเค โอเค
3 2 1เริ่ม
จริงหมี ให้เส้น200 300
ให้เส้นอะไรไอ้ตังค์เนี่ย
ให้เส้นกันไปสู่ไอ้เจ้า
โอเค
โอเค แบบภาษา
เราจะเขียนอ่ะ
ไทยอะ
อ่ะ โอเค
ครูคะสวัสดีค่ะ พอดีหนูขอแบบฟอร์มมากรอกเกี่ยวกับการลงทุน
ครูยังก็ยังไม่มีเงินลงทุนเหมือนกันถ้าเธออยากลงทุนก็ชวนครูมาด้วย
หนูจะมาขอแบบ เฮ้ยน่าไม่น่ามองลุกมันแหละรู้เลย รู้เลย หนูจะขอแบบฟอร์มมาขออยากคนซิบกันดิอยากซิบกัน